อ่ะ เทคนี้ เริ่มตีเสด็กแปะ
เดวเลอร์ขออยู่เลนล่างนะ
action
คือจะไปแก๊งใช่ไหมแล้วกูก็ไม่เดินเนี่ยไอ้สัส
action
เอดีเรื่องตัวนี้เลย
อืม นี่เลย
เฮ้ยนั่นมันไมเคิลกูนี่หว่า
hero ในตำนานดัมเบล
เฮ้ย
อู
เลือกกันมาแต่ละคนเนี่ยนะ
กาอูกา โหแฮกอืม อ่ะบอกบอกคืนบอกคืน
โอ้ตัวนี้นมโคตรใหญ่อะ
ไปอ่ะ
ใส่จีติงสี
เอ้ย
วัดไซอ่ะ
แดงด้วย
ผมว่าตัวนี้ใหญ่กว่านะ
วัดไซอ่ะ
จีติงสีแดงด้วยเฮ้ย
มึงสู้ตัวนี้ป่ะ
อันนั้นอันนั้นโอ้โหเอาไว้ตบหน้าไม่เอาไม่สู้มันดูไม่ได้ด้วยไม่ใช่อะไรอันนี้ใหญ่แบบ
โอ้โห อันนั้น อันนั้นไม่ใช่ละ
นมตบหน้า
พอหน้าบีบ
<laughs> ลงไปตายนั้นได้
อันนั้นเอาไว้ตบหน้าแหก
เล่นตัวอะไรดี ตัวอะไรดีฝ่า
ขอแครี่คนได้ปะไอ้เหี้ย
ผมเล่นตัวอะไรเร็ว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 
เอาวิเบตมันก็ได้
สวิเบต ธุรการเล่นเลยนะเว้ยจำไว้
ฝับ
เออ เริ่มมาถึงนะครับออกบูธกินต้นไม้นะครับบูธกินต้นไม้นะ ทศกัณฐ์อ่ะบูธอันหนึ่งกินต้นไม้อันหนึ่งนะ
โหกูโคตรรักเลยโคโนสเนี่ย
บูนี่คืออะไรรองเท้าใช่ไหมหรือว่าอะไร
คอปิ้ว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 
อ่าบูธรองเท้า
แก๊งใช่ไหม
เปล่า
อ๋อ
ไปคอมโบเดโวเลอร์ไง
มันไล่คิวง่ายกว่าไง
Through the meditation of the rift, I've grown stronger.
อ่า
แล้วตอนมึงปั่นน่ะมึงไม่ใช่เดินตามนะมึงจิ้มได้นะ รู้ใช่ไหมเนี่ย
อ่า อ่ารองเท้า
I need a better strategic position.
อย่าทำกูเครียดนะ
ได้ปวดขมับแน่นอน ครับการันตีเลย
I journey ahead.
เมื่อวานนี้กูเครียดมากนะไอ้เหี้ยบอกเลย
เกียร์พอขายไม่ใช่กูไอ้สัตว์
I need a better strategic
หลายๆอย่าง
ไม่ยังอ่ะ
position.
แข่งแม่งดิไปซื้อแม่ง
เรามากันเป็นทีมเดี๋ยวมันต้องร่วมรับแบกรับความทุกข์ความสุขด้วยกัน
คือดี โอ้แล้วไม่ไปบนกันหมดเลย ไปบนไหม
Step by step,
โอสโลแล้วปั่นก็ตาย
I will ensure my
มั้ง
เมื่อวานนี้กูเครียด
victory.
ไม่ตาย
มากอะบอกเลยน้ำมอนอะ
I will not fail.
ก็สมควรน้องมอนไปเครียด
แม่งโคตรมั่วเลยเฮียไม่เกี่ยว อะมันไม่น่าแพ้อะห้องมันหกพันเจ็ดอะ
Step by step, I will ensure my victory.
เล่นโคตรมั่วเลย
ไอ้เหี้ยกูดูคลิปก้านะมึงสัตว์
I must use what I can.
มั่วชิบหาย
ใครเป็นนกต่อ อ่
นี่ไง
Step by step, I will
า วิชแท็ก
อุ้ยโซติด
ensure my victory.
เอามาดิมาดิ
This battle is a fight you will not
น้อยไปปะวะ
win.
คาบ้านแง่เลย
ตายแล้ว
I will not fail.
จิ้มดิกันไม่จิ้มเลยอ่ะเออฟันหน่อยดิ เดินตามก็ฟันได้ตอนปั่นอยู่มันฟันได้รู้ปะเนี่ย
คลิกไม่ทัน <laughs> รู้เลยมันคลิกไม่ทันเมาส์กูขยับไม่ทัน
ไม่ก็เวลามีบูธอยู่แล้วมึงก็ไปนิดนึงก็ตีไปนิดนึงก็ตีได้ไง
คือเมาส์มันเร็วขยับนิดนึงมันไปนู่นแล้วตัวมันก็เคลื่อนไหวตลอดเลย
เราต้องด่าทศกัณฐ์ในคลิปของทศกัณฐ์แล้วไอ้เหี้ย
แม่เย็ด
ไอ้เหี้ยทศกัณฐ์
นี่มันคลิปประจานกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
Lady and Gentleman เลย
Lady and Gentleman
ไว้ก่อนแล้วไม่ต้องมาเสียเวลาอัพนกใหม่
โทษทีผมหัดเล่นอะไรวะ
ไอ้เวิร์ดไปบนเนี่ยมากลางให้ <laughs> เรื่อง
ต้นการอ่อนสัตว์เออ ให้คนดูอ่านครับ
ดูอ่านด้วยโอ้โห
รอบนี้กูจะไม่ช่วยทำมาหากินเลยเว้ยกูจะออกโคเด็กก็มายิงลาดแม่ง
Step by step, I will ensure my victory.
เดี๋ยวเจอสวิตเบดออกเคเดโกะ
มาบนกับกูด้วยกูให้มันออกบูธเพื่อที่มันมากับกูด้วย
เอ้าก็กูเห็นพวกมึงไปกันสองคนแต่ต้นเกมไอ้เชี่ยเถียงดิพวกมึงไปกันสองคนแต่ต้นเกมแก๊งก็ไม่มาแก๊งกับพวกกู
สัตว์เอ้ย
กูว่าคิดว่ารักกันไอ้เหี้ย
ตบอูกี้อยู่นะ เฮ้ยนี่มันเกมเต้นลำมันเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่เลยเยี่ยมไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเนี่ย
อ้าว
Strategic position.
ยิง hero หน่อยจ้า
Come and face me, coward.
ยิง hero หน่อยจ้า
มันดันหกสี่แม่งตี
Step by step, I will ensure my victory.
ดันหกสี่แม่งตีโคตรแรงเลย
นี่ไม่ใช่เกมออดิชั่นนะครับฮัลโหล
ฮะ
You should
ยังไม่ผ่านสามเลยหกสี่เลยวะ
อ๋อใช่เหรอจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย damage มันหนักแล้วเนี่ย
กี่หกสามเลย
เอาแฮกไปไล่ใครอะ
Face me, coward.
หกสามผมลงรอบเดียว
แฮกไหวเปล่า
เดินงานนี่มันบังฮุกผมเต็มๆเลยอ่ะ สองจังหวะแล้วจะได้ฮุกไม่ได้ฮุก
แฮกไหวเปล่า
You should flee, fool.
ล็อกได้เปล่าครับ
ฟาร์มต่อฟินาเล่
พูดในเกมดิพี่ไม่ได้ยินเฮ้ย
You should
เฮ้ยมันมันไก่ไหมพี่บูมมันไก่ไหม
สวย
Connection lost.
Fight you to the bone.
Connection lost.
เดินบัง
เกียร์เน่าวะเนี่ยเซิร์ฟเน่าเนี่ยตอนนี้ เน่าทั้งคู่เลย
Step by step,
นี่แหละมือฉมัง
ensure my victory. I need a better strategic position.
มันโดดไปไหนหัวมันตาย
Use what I can.
ตายแล้ว
I will not fail.
ไอ้ยี่นี่ ไก่ของแท้
The rift only
สกลอย
reach stronger. I journey ahead.
ไม่ใช่สกาวนะมันคือสกลอย
เออเออเออกูไม่ให้คลิปมึงหรอกไอ้สัส
ไก่ไก่
เออเออเออ
I need
มาช่วยแล้ว
strategic position.
เออ
เฮ้ยมันออม
Let's
เฮ้ยมัน
party
ไอ้โอ๊ย
ไปดูกลางดีฟ้าเอากลางตายเออเออโคนอสตามยันบ้านเออ
ตาย
เออลูนเฮดด้วยเรียบร้อย
มังกี้
I need a better strategic position.
เฮ้ยเดี๋ยวคอมโบ
Must use what I can.
มันที่คอมโบที่อะไรวะ
The rift only made me stronger.
ได้ตอนที่ไม่ต้องเกิ
You should flee, fool. I need a better strategic position. Next.
บาคูมบาคูม
Step. I will ensure my victory. I journey ahead. I will eviscerate you to the bone.
เอาปะเนี่ย
You should flee.
โอ้โหเทียส
เฮ้ย
ถ้าเทียสจะเน่าขนาดนี้
เฟลครับ
I will eviscerate you to the
คีบฝั่งมันนี่หว่าไอ้เหี้ย
fail.
ดีนายคลิปด้วยครับ
เราไม่มีคีบนะคีบเรามันจอมปลอมมากยิงไงนะ
โวนแม่งกี่เป็นวะ
You should flee, fool. I journey ahead.
โอ้มันออกดูมียิงแรงเห็นปะ
นี่แล้วก็เวลหกกันแล้วนะครับผม
มันดูมันมีขวดมันมีแค่ขวดเลยยิงเบายังไง
Position. I must use
บูมไปหาที่บูมเต็มเลย
โบระวังโอ้ย
มันสู้มัน
ตายแล้ว
ตายตายตายแล้ว
Strategic position.
แต่มาเวลอ่อน
ทรมานจริงเลย
โคนอสดึงคลิป ซึ้งครัช
ทรมานไม่มีเสกด้วย
ไปไหน
เป็นยังดี
ที่รักฮัลโหล
โอ้โห ไปไล่คิวกันเพลินฟินาเล่เลยพวกคุณอ่ะ
ผมถุยมากสัตว์
เอาได้ป่ะโคนอนไอ้ไม่ใช่โคนอน
I must use what I can.
โคนอสอยู่นี่
กูมีดัตกูมีดัตนะเฮ้ย
Step by step.
กาจื้อมัน
ป้อมอะไรคือป้อมป้อมคืออะไร
I will not fail.
ป้อมคืออะไรฮะเรามาดูทฤษฎีนี้กันนะครับป้อมคืออะไร อือหือทฤษฎีนี้ป้อมคืออะไรคาบ้าน
I must use what I can.
ดัดดัดดัดสองอันเหี้ย
รักกันแน่นเลย
เก่งวิ่งผ่านบ้านเขาซื้อดักเขารู้เลย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มังกี้ฟินาเล่อะมังกี้ฮะมานามือห้าวเหรอฮะ
The rift only made me stronger. I will not fail.
เราไม่พูดอะไรกันให้ฮาวะ
You should
เว้ยคนจะดูไหมเนี่ย
เล่นกันเงียบ
ทำไมมึงเล่นกันตึงตึงใช่
ไม่ถึงเลยเนี่ยถึงตรงไหนเลย
ก้มหน้าก้มตาเล่นอย่างเดียวอะตอนนี้
ไม่รู้จะยังไงยังไง
Position.
แกชื่อมัน
I journey.
ซื้อมัน
กาถือมัน
จะได้คลิปอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าไหม
ชื่อมัน
กาถือมัน
My victory. I must use what I can.
มันจะไปไหนเฮ้ยตีดิมัน
มันโดนมันโดนมันโดนรอดอ่ะ
สาบแล้วมั้ง
ไปไหนฟะ
กูดูไปแล้ว
ไปด้วย
ไม่ได้
เอาเฮียกลางมา
กูขอโทษ
แฮกกลับไปเอากลางไหมกลับไปเอากลางไหม
เมื่อกี้ไม่ได้เคิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะ
อืมปักกูหลุดเมื่อกี้โทษที
Fail.
อืมช่วยกันหมุน
I must use what I can.
หนึ่งหนึ่งก็จะ
User joined your channel.
ไปบนแล้ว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 
I need a better strategic position.
ตอกยิงย้ำให้ยิ่งปวดใจ
โอ้โหล่าง ตรงไหนมันจะมีโอกาสได้คิวบ้างเนี่ยจะได้ไป
ข้างบนเนี่ย
ยืนตีคลิปจนเบื่อแล้วเนี่ย ไปเอาข้างบนดีกว่า
I must use what I can.
แวะทางกลับบ้านอะไรเดี๋ยว
ไม่ได้คิวก็โดนคิวครับมีอยู่แค่นี้
I will not fail.
ทานบ้
รอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บบนรอแป๊บ
What I can.
บนมาไม่ได้แล้วเหรอ
เยียวาแป๊บ
ไม่มีมา
โอ้ไม่อยากเข้าเลยอ่ะมันเยอะโอ้บูมันชาร์จแบะเรียบร้อยค่ะปล่อยเมาส์ดีไหมปล่อยเมาส์ดีไหมยืนไว้อะไรให้แรมเพจสามวินาที อ่าปาดไปหนึ่งที
ปั่นแล้วกลับเดินเดินถอย เออได้ตัวหนึ่งเอลาดา
เออแดระดาไปแล้ว
ตีคีไม่หมดตีคีไม่หมดรออันตีตีคีหมด
มันมามันจะเอากู
มึงกลัวอะไรอันตีก็มีอ่ะไบ
โอ้ยมันไปหมดแล้วมันไปหมดแล้วไปคิวกันไปคิวกัน
ขึ้นมาอันตี
ไปคิวก่อนไปคิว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  คิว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 เอ้ยเย้ เฮ้ยตัวอะไรอีกตัวนึงอีกตัวนึงเอาแล้วมึงเอาแล้ว
เอาตัวปลอมตีหน่อย
เฮียต้องสอนตั้งแต่ไอ้เฮียไบแม่งโคตรไม่มี skill เลยเฮีย
อะไรผมแค่เอามือให้ขำๆ <laughs> อุ้ยเมื่อกี้มาไม่มี skill ไม่มี skill ตีอย่างเดียว
ผมไม่ไปแล้ว
เออ
Step by step, I will ensure my victory.
อ๋อเอาไก่
What I can.
เออเออกุ๊กกุ๊กกุ๊กด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ย
Step, I will ensure my victory.
กูจะมาทำไมเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้เด้อ กูมาทำไม
มาเดี๋ยวมาทำไม
กูเก็บเอง
โอ้หมดชุดเลย
Step by step, I will ensure my victory.
เฮ้ยของกู
เดี๋ยวเมื่อกี้หมดชุดเลยพี่
เฮ้ยใช่อ่ะ
ออกขวดสามคนนะครับ
อ๋อคนสามคน
ไม่ต้องกลัวนะครับ
เอาไง ให้จิตป่ะ
เนี่ยผมผมทำตัวอร่อยอยู่เนี่ย
สแกนสแกน
นั่นไง นั่นไง
กัดอยู่อ้าวดาร์โซน
อ้าว
แมวเฮ้ย
โอ้ยชาร์จชาร์จอืม แล้วหนึ่งทีมงานกำลังมา โอ้ เดโดแฮกโหดสัตว์อือหือแฮกโหดสัตว์ยูนิคอนสแตนบี
โคตรขาดอ่ะสิบแปดสอง
กูยืนยิงโคตรมันเลยเมื่อกี้จิ้ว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 
ขาดสัตว์แล้วเสีย สองสองตัวนี้ของใครเนี่ยใครทำไข่แตกเนี่ย
เชื่อกูไหมว่า
ไม่รู้ของกูนี่หว่า
มันต้องโดมกูแน่ๆมันเห็นเลือดกูอ่ะ
ของกูทั้งนั้นเลย
ของไอโอ๊ตล้วนๆเลย
มึงเชื่อกูว่ามันจะโดมกูเนี่ย
อืม
เห็นเลือดกูโดมแน่ แล้วกูก็ตายเชื่อกูไหมเนี่ยดูดิ
อ้าว พยากรณ์ตัวเอง
ไม่กล้าบวก
เอาหนีเลยเหี้ย
อ้าวดึงได้เมื่อกี้
ไหนวะโดมหนี
มึงดึงถึงอะเมื่อกี้
เล่นกับมันอยู่ไม่รู้เหรอ
นี่มันหนังอินเดียนี่หว่า
หนังแขกหนังแขก
ตอนแรกตอนแรกมายืนเต้นรำกับกูไอ้เหี้ย
แค่
I will not fail.
ไหนบอกจะโดมไม่แม่งวิ่งหนีพุ่งบู้
เออกูนึกว่าจะโดนกูนะเมื่อกี้
เอาดึงมา รอคิวแล้วดึงมา
สกอย
อ่าปรับเอาเฮียไปปั่นคลิปโอ้ซับฟักชิต แม่งไปสับคลิปอือขอบใจซึ้งแล้วพัฒทำ ซึ้งไปเลย
นี่อะไรเนี่ย
แม่งไปสับคลิป
นี่มันเคารพธงชาติปะเนี่ยไอ้เหี้ยฮัลโหล
มันทำอะไรอยู่วะ มา
ปล่อยมันไป
มันยืนของชาติ
เด็กรักประเทศชาติ ปล่อยไปพวกเด็ก
ร้อย
<laughs> ยืน
รักประเทศ
มันมองนี่อยู่
รอรูน เยสได้รูนด้วย
มันมองเถาวัลย์อยู่เห็นไหม มองเถาวัลย์
มันได้รูนด้วย
เอ้ามีปากอะ
เอาอินวิ มันไม่เก็บเหรอวะ
มันมันหลับ อยู่อะ
โอ้ แฮกไม่ให้ผม มันอาหายหวกเลยเนี่ย
ไม่มีดัดไอ้เหี้ยเฮ้ยกบกบ
มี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 
ไอ้สัตว์กบกู
กบกู
กบกู
เรื่องมันเดินทางไหนวะ
เฮ้ยกบตัวนึงแย่งกันตีนะ
ตั้งหนึ่งบาทนะเว้ย
จี หนึ่งจี
เดี๋ยวเอาเอาตรงนี้เลยเผื่อมีกบอ่ะไอ้เหี้ยไม่เจอว่ะ
ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย อ่ะมากันยกแผงเลย
นี่มีตัวเหี้ยแถวๆเนี้ยตัวเหี้ย
มาตีกบ
สตูอยู่ไหนครับ
ตัวเหี้ยไหน
มาตีกบ
I will not fail.
ต้องบวกแล้วได้โคเด็กแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ไม่เห็นเจอใคร
มีสักตัวไหมเนี่ยโอ้เจอแล้วเจอแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มีประเด็นแล้วมีประเด็นแล้ว
ประเด็นทางสังคมเมื่อไหร่ กี้
เอามาเอามาอยู่ไหนวะ เอาแล้วไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวแค่เจอเทพเจ้าพอ ไปแล้วเทพบุตร
หาดิโอ๊ต
โอ้ย
ตีคลิปดีฝ่า
ใครมีขวานนะช่วยกันตี
อยากหาไอ้นี่ไงเอาแม่งโดนเลย
เอ้าเฮ้ย โคนอสมา
ออกมาออกมา
เอาดึงมาก็ปั่นครับ รอก่อนนี่ฝ่า
เนี่ยบ้านเราเนี่ยบ้านใหม่เราอยู่ในนี้ไว้
<laughs> บ้านไหนเรา อยู่ในป้อมไว้อยู่หลังป้อมไว้ <laughs> อยู่หลังป้อมไว้
พี่ดึงไปทำไม
เฮ้ยกูน่าอร่อยนะเว้ยมากินเร็ว
พี่ดึงไปทำไมอ่ะ
เร็ว
อยู่ไว้เนี่ยบ้านใหม่เราเดี๋ยวมันลงมาเรื่อยๆเชื่อกูดิ
แบบบัส
นั่นไงอยู่นั่นไง นั่นไงอยู่นั่นไง
มึงเชื่อป่ะว่าการรอคอยของกูมันจะมีประโยชน์เว้ย
เราจะรอดู
เดี๋ยวมึงดูดิ
I must use what
ไปดีฝ่าเติมเลือดแล้วไปดีฝ่า
หรือว่าอาจจะไม่แล้วว่ะ
มันเดินเหมือนรูวะ
ผมว่าไม่นะผมว่าไร้ประโยชน์นะ
มึงดูการรอคอยของกูจะมีประโยชน์ไหม
ยืนแลบลิ้นไป ยืนแลบลิ้นไป
มันไปอยู่ตรงกลางหมดแล้วแล้วกูจะไปอยู่ทำไมวะเนี่ยเฮีย
มังกี้จ้าสับสักทีสิจ้าบ๊ายบาย พี่
นี่ก็จัดไปสามแล้วนะ
จัดไปสามแล้วเหรอ เอามานามาอีกนิด
มันจะโค้งกู
I will ensure my victory.
เดโวเหรอ พิมพ์บอกเขาไม่เดโวอยู่ป้อมล่างนะ เดโวอยู่
กูถูกไว้แล้ว
ในป้อมล่าง
มึงคิดจะมึงคิดจะออกไหม
เอาเอาเอาใครไปใครไปโคนอสตีตัวปลอม เดี๋ยวมีประเด็นในสังคม ปล่อยดีฝ่า Let's party อ้าวเดโวไม่รอเลยเหรอ ดึงมากินดึงมากินหิวหิวดึงมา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  จิตสัมผัสจิตสัมผัส
Step by step, I will ensure my victory.
โอ้โห ดึงสเกลมาปะเนี่ยมินวอลอยู่
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ไปคิวบนดีฟา ตัวอะไรวะสเกล
ตะกร้อย
I will ensure my victory.
อยู่ในป้อมด้วย
พกถุงปรัน นี่โอ้โหมุมนี้เคเดโกะฉีกเข้าไปไม่น่ารอดนะเนี่ยปล่อยเลยดีกว่า
ตาย ตายแล้วแหละ
บายบาย
bye bye แล้วกูมาทำไมเดี๋ยวเสียเวลาใช่ไหม
What I can.
ตีออกกลางดีกว่าเกมมิดวอลดีกว่า
I will not fail.
เอ้ยตัวอะไรวะ เคลนอสเคลนอสจะไปเอารูนเคลนอสจะไปเอารูน
I need a better strategic position.
โน้ตไม่ใช่วะ เคนโน้ต
เคลนอส โอ้ยโซติด
เพื่อนของเพื่อนคือจินตนาการบ้านของฟอสเตอร์โฮม
โซสติส
ช่วยด้วยครับ
ถอนอยู่
มังกี้มา
ดูบ่อยใช่ไหมมึงดูบ่อยใช่ไหม
กำจัดทิ้ง
อืมคนหรือขี้กันวะ
อันติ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 
ไม่มีสิบวิ สิบวิ อันติสิบวิโอ้โหเรียบร้อยปล่อยเมาส์ ไข่แตก
น้องพับขอสองอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน พับขอสอง
กูกำจัดทิ้งเว้ยกูไม่ถ่วงทีม
บ้าที่สุดเลย เอาเมื่อกี้เวิร์กกำจัดทิ้งเหรอ
เออ
บ้าจริง
มันไม่ได้ฆ่ากูง่ายหรอกไม่ใช่เล่นในโบ
ได้มันได้มันได้มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคเดโกะฉีดเข้าไป โอ้โหมีการกดถุง
ของกูของกู
อ่าของกูของกูเย่ได้ด้วย
มีครัช
สี่สามสองหนึ่งศูนย์ชวาบ
ตายครับ
บ้านมันก็เหมือนบ้านกู
Stronger, step by step.
เราคนบ้านเดียวกัน
ไว้บอกอะไรให้นะ หมดนี้อย่าออกเลยฟูลี่อ่ะ
ใช่ครับปกติผมผมเล่น normal ผมจะออกแต่นี้อยากลองไงอยากลองอะไรใหม่
หมดนี้ออกไอ้นี่ก่อนเลยเฟดเอเนอร์ไจเซอร์ก่อนเลยจะมีประโยชน์เยอะเลย
เราคนบ้านเดียวกัน
ไอ้สปีด
ๆอยากลองอะไรใหม่ๆออกฟูลี่ใน normal เอ้ยเนาะฟูลี่ในเซียม
นี่ต้องออกแบบออกอะไรใหม่
เผื่อมันจะฟาร์มเร็วอะไรอย่างงี้
ขอแล้ว
เอ้า โอ้ สิบห้าวิสิบห้านาที
ดูกูยังไม่ทันสนุกเลย
ยังไม่ทันสนุกเลย